สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ ในตอนที่แล้วเราได้ทิ้งเรื่องราวค้างไว้ในวินาทีที่อันตรายที่สุด พระรามได้ออกไล่ตามกวางทองลวงใจไป ทิ้งให้นางสีดาอยู่เพียงลำพังกับพระลักษณ์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเงามืดของทศกัณฐ์กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น วันนี้ Lost Story จะขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไป เพื่อทำความรู้จักกับตัวละครสำคัญอีกหนึ่งตน ผู้ที่จะถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นทหารเอกของพระราม และเป็นกุญแจสำคัญที่จะพลิกชะตากรรมของมหาสงครามในครั้งนี้ ส่วนที่ 1 เทวลิขิต บุตรแห่งวานร เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ยังไม่มีความขัดแย้งระหว่างกรุงลงกาและกรุงอโยธยา ณ เชิงป่าหิมพานต์มีนางฟ้าตนหนึ่ง นามว่านางสวาหะ นางเป็นธิดาของพระฤาษีโคดม แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ นางได้ทำผิดต่อมารดาของตนเอง จนถูกสาปให้ต้องมายืนขาเดียว เหนี่ยวกินลมเป็นอาหารอยู่เชิงเขาจักรวาลเป็นเวลายาวนาน คำสาปนี้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อ นางได้ให้กำเนิดบุตรชายผู้เป็นลิง และบุตรผู้นั้นจะต้องเป็นอวตารภาคหนึ่งขององค์พระอิศวร นางสวาหะต้องทนทุกข์ทรมานกับคำสาปนั้นเป็นเวลาหลายพันปี นางต้องยืนอยู่กลางแดด กลางฝน ทนหิวโหย โดยมีเพียงสายลมเป็นอาหาร แต่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น นางก็ยังคงเฝ้ารอคอยวันที่คำสาปจะสิ้นสุดลงด้วยความหวัง ในขณะเดียวกันนั้นเอง บนสวงสวรรค์ องค์พระอิศวรได้เล็งเห็นด้วยญาณสมาบัติแล้วว่า ในอนาคต องค์พระนารายณ์จะต้องอวตารลงไปเป็นพระรามเพื่อปราบยุคเข็ญ แต่การศึกครั้งนั้นใหญ่หลวงนัก พระรามจำเป็นต้องมีทหารเอกผู้มีฤทธิ์เดชเก่งกล้ามาเป็นกำลังสำคัญ พระองค์จึงได้ตัดสินพระทัยที่จะสร้างทหารเอกผู้นั้นขึ้นมา โดยการนำเอาศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ได้แก่จักร สัง และตรีศูลมาหลอมรวมกันด้วยอำนาจเทวะ จนเกิดเป็นพลังงานทิพย์ที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุด บัดนี้ทหารเอกผู้เก่งกล้าได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วในรูปของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังขาดเพียงร่างกายที่จะรองรับพลังอำนาจนี้เท่านั้น และผู้ที่ถูกเลือกให้มาทำหน้าที่นี้ก็คือนางสวาหะ ผู้กำลังรอคอยการปลดปล่อยจากคำสาปอยู่นั่นเอง ส่วนที่ 2 พลังเทวะ สู่ครันมารดา เมื่อได้พลังงานทิพย์มาแล้ว พระอิศวรจึงได้มีเทวะองค์การเรียกพระพาย หรือเทพแห่งสายลมให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ได้มอบดวงแก้วที่บรรจุพลังงานศักดิ์สิทธิ์นั้นให้กับพระพาย พร้อมกับบัญชาว่า เจ้าจงนำเอาอาวุธทิพย์ของเรานี้ไปซัดเข้าปากของสตรีนางหนึ่ง ที่กำลังยืนขาเดียว เหนี่ยวกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาล เพื่อให้นางได้ให้กำเนิดบุตรชาย ผู้จะมาเป็นทหารเอกของพระรามต่อไปในภายภาคหน้า พระพายรับเทวองค์การด้วยความเคารพ พระองค์รับดวงแก้วนั้นมาแล้วรีบเหาะไปยังโลกมนุษย์ในทันที ในฐานะของเทพแห่งสายลม การเดินทางของพระองค์นั้นรวดเร็วจนแทบมองไม่เห็น พระองค์พัดผ่านป่าเขาและมหาสมุทรจนมาถึงเชิงเขาจักรวาล และก็ได้พบนางสวาหะ ยืนขาเดี่ยว อ้าปากกินลมอยู่ตามที่พระอิศวรได้ตรัสไว้ทุกประการ เมื่อเห็นดังนั้น พระพายจึงได้รวบรวมกำลังทั้งหมดของพระองค์ แล้วซัดดวงแก้วที่บรรจุพลังงานทิพย์นั้น เข้าไปในปากของนางสวาหะอย่างแม่นยำ ในทันทีที่พลังงานศักดิ์สิทธิ์สัมผัสกับร่างกายของนาง แสงสว่างอันเจิดจ้าก็สว่างวาบขึ้นมา จนร่างของนางสวาหะที่เคยซูบผอมก็กลับมาอิ่มเอิบดังเดิม และคำสาปที่ผูกมัดนางมานานนับพันปี ก็ได้สลายไปในบัดดล นางสามารถกลับมายืนสองขาได้อีกครั้ง พร้อมกันนั้น นางก็ได้ตั้งครรภ์บุตรแห่งทวยเทพ ผู้จะมาเป็นผู้ปลดปล่อยโลกมนุษย์ นางสวาหะก้มลงกราบขอบพระคุณเหล่าทวยเทพ ด้วยความตื้นตันใจ ก่อนจะเดินทางไปพำนักอยู่ในถ้ำสุรการ เพื่อรอวันที่จะให้กำเนิดบุตรชาย ผู้มีชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ ส่วนที่ 3 ผลไม้สุกบนฟากฟ้า นางสวาหะตั้งครรภ์อยู่นานถึง 30 เดือน และเมื่อถึงกำหนดประสูติปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง แทนที่จะคลอดออกมาทางครรภ์เหมือนทารกทั่วไป ทารกผู้นั้นกลับเผ่นออกมาจากปากของพระมารดา เป็นวานรเผือกหรือลิงเผือกผู้มีลักษณะพิเศษ กล่าวคือ มีขนเป็นเพชร มีเขี้ยวเป็นแก้ว และสวมกุณฑลหรือต่างหูเพชรมาตั้งแต่กำเนิด ทันทีที่กระโดดออกมา วานรน้อยผู้นั้นก็เติบใหญ่ขึ้น จนมีขนาดเท่ากับเด็กรุ่นอายุ 16 ปี มีพละกำลังมหาศาล และมีนามตามเผ่าว่าหนุมาน ในขณะที่นางสวาหะกำลังชื่นชมบุตรชายอยู่นั้น หนุมานซึ่งเพิ่งเกิดมาได้ไม่นาน ก็รู้สึกหิวขึ้นมาจับใจ ด้วยความเยาว์วัยและไม่เดียงสา หนุมานได้เหลือไปเห็นดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นในยามเช้า แสงสีแดงส้มของมันทำให้หนุมานเข้าใจผิด คิดว่าเป็นผลไม้สุกขนาดใหญ่ที่น่ากิน ด้วยความคิดนั่นเองหนุมานจึงได้ตัดสินใจที่จะไปเก็บผลไม้สุกที่ลอยอยู่บนฟ้ามากินเป็นอาหารมื้อแรกในชีวิต โดยไม่ทันที่นางสวาหะจะได้ห้ามปราม หนุมานก็ได้รวบรวมกำลังทั้งหมด แล้วใช้เท้าดีดตัวเองทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในทันที ร่างของวานรเผือกพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วที่เหนือจินตนาการ ทิ้งผู้เป็นมารดาไว้เบื้องล่างด้วยความตกตะลึง การกระทำอันห้าวหาญและไม่เกรงกลัวฟ้าดินของหนุมานในครั้งนี้ ได้สร้างความโกลาหลไปทั่วทั้งสวงสวรรค์ เหล่าเทวดาต่างแตกตื่นเมื่อเห็นลิงเผือกตัวหนึ่งกำลังพุ่งตรงไปยังดวงอาทิตย์อันร้อนแรงโดยไม่เกรงกลัว นี่คือการแสดงฤทธิเดชครั้งแรกของบุตรแห่งพระพาย และมันก็ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสามโลก ส่วนที่ 4 ท้าทายสุริยัน การพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าของหนุมานได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นฟ้า องค์แรกที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือพระอาทิตย์ เทพผู้ขับเคลื่อนรถม้าแห่งดวงตะวัน เมื่อทรงเห็นวานรเผือกตัวหนึ่งกำลังพุ่งตรงมาที่พระองค์ด้วยความเร็วสูง ก็ทรงตกพระทัยและพยายามที่จะขับไล่ด้วยการเพิ่มความร้อนแรงของแสงอาทิตย์ให้แผดเผายิ่งขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่ปรากฏว่าความร้อนนั้นไม่สามารถทำอันตรายต่อหนุมานได้เลยแม้แต่น้อย ด้วยร่างกายที่เกิดจากพลังของพระอิศวรและเป็นบุตรแห่งพระพาย หนุมานจึงไม่รู้สึกสะทกสะท้านต่อเปลวไฟแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันนั้นเอง พระราหู อสูรผู้มีหน้าที่อมดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ในยามเกิดสุริยุปราคา เมื่อเห็นว่ามีผู้มาท้าทายอำนาจของตน ก็เกิดความไม่พอใจ จึงได้เข้าขัดขวาง หมายจะจับหนุมานกินเสีย แต่ก็ถูกหนุมานผู้มีพละกำลังมหาศาลตบหน้าจนกระเด็นด้วยความง่ายดาย พระราหูทั้งเจ็บทั้งอาย จึงได้รีบไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ผู้เป็นราชาแห่งทวยเทพ เพื่อทูลฟ้องถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น พระอินทร์เมื่อได้สดับฟังเรื่องราวก็ทรงพิโรธเป็นอย่างยิ่ง ที่มีลิงป่าไม่ทราบที่มาตัวหนึ่งบังอาจมาสร้างความวุ่นวายบนสวงสวรรค์ทำร้ายบริวารของพระองค์ และที่สำคัญที่สุดคือการลบหลู่พระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่ พระองค์จึงได้รีบเสด็จขึ้นประทับบนช้างเอราวัณพร้อมด้วยศาสตราวุธครบมือ มุ่งตรงไปยังที่เกิดเหตุเพื่อจะลงโทษเจ้าลิงกำเริบตนนั้นให้สาสมกับความผิด ส่วนที่ 5 คางที่แหลกสลาย เมื่อพระอินทร์เสด็จมาถึง ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นภาพของหนุมานที่กำลังจะเอื้อมมือไปจับดวงอาทิตย์จริง ๆ โดยความโกรธจนลืมไตร่ตรอง พระองค์จึงได้ตัดสินพระทัยใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของพระองค์ นั่นก็คือ วัชระหรือสายฟ้าขว้างใส่หนุมานในทันที พลังอำนาจของวัชระนั้นรุนแรงมหาศาล มันพุ่งเข้ากระแทกที่คางของหนุมานอย่างจัง จนร่างของวานรน้อยผู้ไม่ทันได้ตั้งตัวร่วงหล่นจากท้องฟ้า ตกลงมากระแทกพื้นโลกแน่นนิ่งไป เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นอยู่ในสายตาของพระพายผู้เป็นบิดาตลอดเวลา เมื่อทรงเห็นว่าบุตรชายของตนถูกทำร้าย จนสิ้นสติไปต่อหน้าต่อตา หัวใจของเทพแห่งสายลมก็แทบจะแหลกสลาย ความรักและความห่วงใยได้แปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นอย่างรุนแรง พระองค์โกรธที่พระอินทร์ลงโทษบุตรของตนอย่างโหดเหี้ยมเกินกว่าเหตุ ทั้งที่หนุมานทำไปเพราะความไร้เดียงสาของเด็กแรกเกิดเท่านั้น พระพายได้เสด็จลงยังพื้นโลก อุ้มร่างที่ไร้สติของหนุมานขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน น้ำตาของพระองค์ไหลออกมาด้วยความเสียใจ ก่อนที่จะตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เพื่อเป็นการประท้วงต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น พระพายได้ตัดสินใจหยุดทำหน้าที่ของพระองค์ พระองค์ได้รวบรวมสายลมทั้งหมดในจักรวาลเข้ามาไว้ในตัว แล้วหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป การกระทำของพระองค์ในครั้งนี้ได้นำมาซึ่งมหันตภัยครั้งใหญ่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าการที่ดวงอาทิตย์จะถูกจับกินเสียอีก ส่วนที่ 6 เมื่อสายลมหยุดนิ่ง ทันทีที่พระพายหยุดทำหน้าที่ โลกทั้งสามก็ตกอยู่ในความโกลาหลครั้งใหญ่ เมื่อไม่มีสายลมพัดผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างก็พลันหยุดนิ่ง อากาศที่เคยหมุนเวียนเกิดความร้อนระอุขึ้นจนสิ่งมีชีวิตแทบทนไม่ได้ ที่เลวร้ายที่สุดคือการที่ไม่มีอากาศให้หายใจ สรรพชีวิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือแม้แต่เหล่าเทวดา ก็เริ่มขาดอากาศหายใจ และค่อยๆล้มตายลงไป ความตายได้แผ่ขยายไปทั่วทุกแห่งหนอย่างรวดเร็ว เหล่าทวยเทพเมื่อเห็นมหันตภัยดังกล่าว ก็ตระหนักได้ทันทีว่านี่คือผลจากการกระทำของพระอินทร์ พวกเขาจึงได้รีบพากันไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขอให้พระองค์ช่วยแก้ไขสถานการณ์ พระอิศวรจึงได้นำทัพเหล่าเทพทั้งหมดเสด็จลงไปยังที่ที่พระพายประทับอยู่ พร้อมกับอุ้มร่างของหนุมานเอาไว้ พระพรหมผู้เป็นเทพแห่งการสร้างสรรค์ได้ใช้พลังของพระองค์ชุบชีวิตหนุมานให้ฟื้นคืนสติขึ้นมาดังเดิม จากนั้นเพื่อเป็นการขอขมาต่อพระพายและมอบหลักประกันให้แก่หนุมาน เหล่ามหาเทพจึงได้ร่วมกันประทานพรให้แก่วานรน้อยตนนี้ พระอิศวรประทานพรให้หนุมานเป็นอมตะไม่มีวันตาย พระพรหมประทานพรให้หนุมานปลอดภัยจากพรหมศาสตร์และอาวุธทุกชนิด พระนารายณ์ประทานพรให้มีกำลังมากและเป็นผู้นำทัพที่เก่งกาจ ส่วนพระอินทร์เองก็ได้ประทานพรให้คางที่เคยถูกวัชระของพระองค์นั้นแข็งแกร่งดุจเพชร และเมื่อใดที่ถูกสังหาร แค่มีลมพัดผ่านร่างก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อพระพายเห็นว่าบุตรชายปลอดภัยและยังได้รับพรมากมายจนกลายเป็นผู้ที่แทบจะไม่มีใครทำลายได้ ก็ทรงพอพระทัยและยอมปล่อยสายลมให้กลับมาพัดดังเดิม คืนความสมดุลให้แก่โลกทั้งสามอีกครั้ง ส่วนที่ 7 ลิงเผือกจอมซน หลังจากที่หนุมานได้รับพรจากเหล่ามหาเทพ จนกลายเป็นผู้มีฤทธิ์เดชเกรียงไกรและเป็นอมตะแล้วนั้น ด้วยความเยาว์วัยและความคึกคะนอง หนุมานจึงได้ออกท่องเที่ยวไปทั่วทั้งป่าหิมพานต์และสวรรค์ชั้นฟ้า เพื่อทดลองพลังอำนาจใหม่ของตนเอง หนุมานไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ด้วยนิสัยที่ซุกซนตามประสาลิง ประกอบกับความมั่นใจว่าไม่มีผู้ใดสามารถทำอันตรายตนได้ทำให้การกระทำของหนุมานสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายไปทั่ว เป้าหมายหลักในการหยอกล้อของหนุมานก็คือเหล่าพระฤาษีที่บำเพ็ญตบะอยู่ตามป่าเขา หนุมานจะแอบเข้าไปในอาสมของเหล่าฤาษีในขณะที่พวกท่านกำลังเข้าฌานแล้วแกล้งทำเสียงดัง หรือบางครั้งก็ขโมยเครื่องใช้ในพิธีกรรมไปซ่อนทำให้เหล่าฤาษีต้องเสียสมาธิและไม่สามารถบำเพ็ญเพียรต่อไปได้ บางครั้งหนุมานก็ใช้พลังของตนแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆ เข้าไปหลอกหลอน หรือใช้พลังลมของตนเป่าอาสมของเหล่าฤาษีจนพังทลายลงก็มี เหล่าฤาษีต่างได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของหนุมานเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ เพราะพรที่หนุมานได้รับจากมหาเทพนั้นทำให้ไม่มีศาสตราวุธใดๆ สามารถทำอันตรายเขาได้เลย ความซุกซนของหนุมานยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากการหยอกล้อเล็กๆน้อยๆ ก็กลายเป็นการรบกวนที่สร้างความเสียหาย จนในที่สุดความอดทนของเหล่าฤาษีก็ได้สิ้นสุดลง พวกท่านรู้ดีว่าหากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไป การบำเพ็ญเพียรของพวกตนคงไม่มีวันสงบสุขได้แน่ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องหาทางหยุดความคึกคะนองของวานรเผือกตนนี้เสียที ส่วนที่ 8 พลังที่ถูกลืม เมื่อเห็นว่าไม่สามารถลงโทษหนุมานด้วยกำลังหรืออาวุธได้ เหล่ามหาฤาษีผู้ทรงฌานแก่กล้า จึงได้มารวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือถึงหนทางที่จะจัดการกับหนุมาน ในที่สุด พวกท่านก็ได้ข้อสรุปว่า วิธีเดียวที่จะหยุดหนุมานได้ ไม่ใช่การทำลายพลังของเขา แต่คือการทำให้เขาลืมพลังของตนเองต่างหาก เหล่าฤาษีจึงได้ร่วมกันตั้งพิธีศักดิ์สิทธิ์ รวบรวมพลังตบะทั้งหมดที่ได้บำเพ็ญมานานนับพันปี แล้วเปล่งวาจาออกมาเป็นคำสาปอันทรงพลัง แต่เป็นคำสาปที่ไม่ได้มุ่งร้ายถึงชีวิต ด้วยอำนาจแห่งตบะบารมีของเรา ขอให้เจ้าหนุมานผู้มีความคึกคะนองจนสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว จงลืมเลือนฤทธิเดชและพละกำลังทั้งหมดที่ตนมีเสียสิ้น นับจากนี้ไป ขอให้เจ้าจงมีพลังเทียบเท่าลิงธรรมดาทั่วไปเท่านั้น แต่ในคำสาปนั้นก็ยังแฝงไว้ด้วยความเมตตา คำสาปนี้จะเสื่อมคลายลง ก็ต่อเมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่งมาย้ำเตือนให้เจ้าระลึกถึงชาติกำเนิดและเผ่าพันธุ์อันแท้จริงของเจ้า เมื่อนั้นพลังทั้งหมดของเจ้าก็จะกลับคืนมาดังเดิม สิ้นคำสาปนั้นลำแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พุ่งตรงไปยังร่างของหนุมานที่กำลังซุกซนอยู่ไม่ไกล ในทันใดนั้นเอง หนุมานก็รู้สึกว่าเรี่ยวแรงอันมหาศาลของตนได้หายไปจนหมดสิ้น ความสามารถในการเหาะเหินเดินอากาศ การแปลงกาย หรือพลังคงกระพันต่างๆ ได้เลือนหายไปจากความทรงจำของเขา ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ความหยิ่งผยองและความคึกคะนองได้หายไป เหลือเพียงวานรหนุ่มตัวหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสับสนและงุนงงเท่านั้น ส่วนที่ 9 ทหารเอกแห่งสุครีพ เมื่อสูญสิ้นพลังอำนาจไปจนหมดสิ้น หนุมานก็ได้กลายเป็นเพียงลิงหนุ่มธรรมดาตัวหนึ่ง แม้จะยังมีพละกำลังมากกว่าลิงทั่วไปอยู่บ้าง แต่ก็เทียบไม่ได้เลยกับฤทธิเดชที่เคยมี หนุมานใช้ชีวิตอยู่ในป่าด้วยความสับสนและโดดเดี่ยว จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตาได้นำพาให้เขาเดินทางมาถึงเมืองขีดขิน นครหลวงอันยิ่งใหญ่ของเหล่าวานร ณ ที่นั้นเอง หนุมานก็ได้พบกับสุครีพ วานรผู้มีกายสีแดงชาด ผู้เป็นอนุชาของพาลี กษัตริย์ผู้ครองเมืองขีดขิน สุครีพเมื่อได้เห็นหนุมานซึ่งเป็นวานรเผือกผู้มีลักษณะงดงาม และมีแววของความเก่งกล้า ก็รู้สึกถูกชะตาเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เข้าไปทักทายและพูดคุยด้วย ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีของสุครีพทำให้หนุมานรู้สึกอบอุ่นใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สุครีพได้ชักชวนให้หนุมานมาอาศัยอยู่ในเมืองขีดขิน และเข้ารับราชการเป็นทหาร หนุมานซึ่งกำลังไร้ที่พึ่งพิงก็ตอบตกลงในทันที ด้วยความสามารถและสติปัญญาที่ยังคงหลงเหลืออยู่ทำให้หนุมานสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้อย่างรวดเร็ว จนในที่สุดก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นทหารเอกคนสนิท และกลายเป็นสหายที่สุครีพไว้วางใจและรักใคร่มากที่สุด หนุมานได้พบสถานที่ที่เป็นของตนเอง และได้พบเจ้านายที่ตนพร้อมจะถวายชีวิตให้แล้ว เขารับใช้สุครีพด้วยความซื่อสัตย์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยที่พลังอำนาจที่แท้จริงอันมหาศาลของเขานั้น ยังคงหลับไหลอยู่ภายใน รอคอยวันที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาที่โลกต้องการวีรบุรุษ ส่วนที่ 10 รอวันตื่น และหนุมานก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในฐานะทหารเอกแห่งเมืองขีดขินนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความทรงจำเกี่ยวกับพลังอำนาจอันมหาศาลได้เลือนหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความซื่อสัตย์ภักดีที่มอบให้กับสุครีพผู้เป็นสหายและเจ้านายแต่เพียงผู้เดียว เรื่องราวของหนุมานจึงเป็นเหมือนบทเรียนที่ว่า พลังอำนาจที่ไร้การควบคุมนั้นอาจนำมาซึ่งความวุ่นวาย แต่เมื่อพลังนั้นถูกชี้นำด้วยความภักดีและคุณธรรม มันก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการปกป้องความดีงาม เรื่องราวต้นกำเนิดของวานรผู้จะมาเป็นทหารเอกของพระรามก็ได้จบลงณจุดนี้ หนุมานได้ถูกวางลงบนกระดานแห่งโชคชะตาแล้ว เหลือเพียงรอเวลาที่เหมาะสมที่พระรามจะเดินทางมาพบ และปลุกพลังที่หลับไหลของเขาให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และบัดนี้เรื่องราวของเราจะขอย้อนกลับมายังปัจจุบัน ณ ป่าปัญจวดี ในขณะที่ชะตากรรมของหนุมานได้ถูกกำหนดขึ้นแล้วนั้น อีกฟากหนึ่งของผืนป่า โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดก็กำลังจะอุบัติขึ้น พระรามยังคงวิ่งไล่ตามกวางทองลวงใจ ลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ โดยที่ไม่ทรงตระหนักเลยว่าทั้งหมดนี้คืออุบาย ในขณะที่อาสมนั้น นางสีดาและพระลักษณ์กำลังเฝ้ารอคอยการกลับมาของพระองค์ ด้วยความรู้สึกที่เริ่มไม่ปกติ บรรยากาศที่เคยสงบสุข บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัดใจ กับดักของทศกัณฐ์จะสำเร็จหรือไม่ พระรามจะทรงรู้ตัวเมื่อใดว่าพระองค์ถูกล่อลวงออกจากอาสม และจะเกิดอะไรกับนางสีดาที่กำลังรอคอยการกลับมาของพระสวามี โดยไม่รู้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา สำหรับวันนี้เรื่องราวที่สาบสูญก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปของอีกหนึ่งบทแล้ว แต่เรื่องราวทั้งหมดที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่ช้า พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ